ปฏิบัติการ Safe-T Thailand ร่วมสร้างสังคมปลอดภัยด้วย AI ต้านภัยโควิด -19 วิธีการดาวน์โหลดสำหรับระบบปฏิบัติการ Android วิธีที่ 1 สแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน โดยสแกน QR Code หรือเปิดเบราว์เซอร์และใส่ลิงก์ Safe-T Application เพื่อเข้าสู่การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน วิธีที่ 2 เลือกรูปภาพ QR Code จากโทรศัพท์ เพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หลังจากดาวน์โหลดให้กดติดตั้งแอปพลิเคชันลงเครื่อง โดยอนุญาตให้ติดตั้งโดยตรง เพื่อเริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชันได้ทันที ลงทะเบียน และใส่รายละเอียดข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้งานแอปพลิเคชัน ทำให้รู้ได้ทันทีที่ไหนปลอดภัยสำหรับคุณ สีเขียว บุคคลปลอดภัยจากโควิด -19 สีเขียวอ่อน บุคคลทำงานใกล้กลุ่มเสี่ยง ให้ระมัดระวัง สีเหลือง บุคคลกลุ่มเสี่ยงที่ควรต้องเก็บตัว ให้ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง สีแดง บุคคลติดเชื้อที่ต้องรักษาในสถานพยาบาล
ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่ได้ติดตามชม MAX TV นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆกับข่าวชาวบ้าน อ้าวเราก็ยังไม่ทิ้งนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรื่องโรคระบาดไวรัสโควิด -19 นี่ ตอนนี้ศูนย์ ช่วยเหลือ ผู้ที่เก็บตัวนะครับศูนย์กักกันตัวนี่แหละครับ เราก็ได้ดำเนินการมา 2-3 วันแล้วครับก็มีผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมโครงการนี้ ก็มาพัก มาเก็บตัวที่ศูนย์เรานะครับ โอ้หลายคนแล้วนะครับท่านที่ กลับมาจากต่างประเทศกลับมาจาก ต่างจังหวัดไกลๆกรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องการที่จะ มาเก็บตัวนะครับ ก็แจ้งมาที่ศูนย์ได้นะครับ 0818822232 นะครับเราจะบริการท่าน มาถึงแล้วก็โทรมาบอกครับเรามีรถรับส่งบริการถึงที่ไม่ต้องห่วง จะเข้าโรงพยาบาลเข้าที่พัก ยังไม่ต้องเข้าบ้านนะครับท่านมาถึงแล้วนะอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะถ้ามีที่กักตัวเองที่บ้านก็เข้าไปกักตัวเองที่บ้าน แนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้มันมีการเข้าใจผิดกันนะครับ เขาบอกว่า ศูนย์กักกันศูนย์กักตัวเราเนี่ย จะแพร่เชื้ออะไรต่างๆไม่ใช่นะครับ เพราะที่เราเอามากักตัวเนี่ยไม่ใช่ผู้ป่วยนะ <laughs> ใครเข้าใจด้วย เพราะหนึ่ง กฎของเราก็คือท่านต้องไปโรงพยาบาลก่อนสมมุติว่ามาแล้วเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเนี่ยท่านก็เข้าโรงพยาบาลตรวจเป็นที่เรียบร้อย ก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องการคือยังไงก็ต้องมากักตัวนะครับ14วันเนี่ยอย่าไปเพ่นพ่านยังไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ใช่แน่ ต้องให้พ้น14วันไปก่อน อันนี้นะสำคัญนะครับท่านอย่าคิดว่า ศูนย์ที่เราช่วยเหลือนี่จะมาแพร่เชื้ออีกมันไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิดไอ้คนที่ติดแล้วเราเอามาไม่ได้เดี๋ยวก็ผิดกฎหมายนะครับโน่นเป็นเรื่องของหมอของแพทย์ ท่านไปตรวจแล้วไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนบุคคลธรรมดาก็เหมือนผมเหมือนท่านนี่แหละครับ ผม มาจากกรุงเทพนี่ผมก็ไม่สบายใจว่าจะขอนอน พักสบายๆสัก14วันนะ2 อาทิตย์ มาครับมาที่ศูนย์เรามีข้าวมีปลามีอาหารไม่ต้องทางบ้านไม่ต้องพะวงนะครับ ไม่ต้องพะวงนะและอย่าเข้าใจผิดนะครับอย่าเข้าใจผิดว่า มันจะต้องไปปล่อยเชื้อไปคือที่พักของเราเป็นห้องนะครับเราไม่ได้ให้รวมกัน วันนี้ ทางศูนย์ของเราก็ได้ไปเยี่ยม สำหรับ พี่พนมนะครับที่ต้องการจะมากักตัวเนี่ยมาจากกรุงเทพเขาก็ไม่สบายขึ้นรถไฟมาเนี่ยแจ้งมาความจำนงมาเราก็บริการเรียบร้อยส่งเข้าโรงพยาบาลพัก1 คืนหมอก็บอกไม่เป็นไรเป็นไข้ธรรมดาธรรมดานะครับคือไม่ใช่ไข้ละครับเวียนหัวก็คือนั่งรถไฟเนาะกระรมกระรมกระรม <laughs> กลับบ้านครับไปพักฟื้นที่บ้านผมก็แนะนำทางศูนย์ของเราเข้าไปแนะนำว่าต้องไปอยู่คนเดียวเลยบนชั้น2ห้ามลงมาชั้นล่าง วันนี้เราก็ไปเยี่ยมครับก็เอาแมสเอาของเอาเครื่องกินเครื่องใช้อะไรไปมอบให้เพราะ14วันมันก็นะครับแล้วก็แนะนำในเรื่องของการกินการอะไรเนี่ยกินก็ต้องกินอย่าไปกินรวมกันนะ วันนี้เอาจานเอาอะไรไปให้ด้วยจานนี่เป็นภาชนะที่กินแล้วต้องทิ้งเลยอันนี้เราบริการถึงที่นะครับแล้วเราก็จะไปเยี่ยม เรื่อยๆแหละครับแล้วจากนั้นเราก็ไปที่ศูนย์ที่เราเอาผู้ที่สมัครใจไปเก็บตัวไว้นะครับก็วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปครับไปฉีดพ่นกันโควิดนะครับน้ำยาจากเมืองนอกมาแล้วครับก็เลยไปพ่นไปฉีดไปอะไรป้องกันกันไว้นะครับ ที่สำนักงาน ที่ศูนย์นะครับศูนย์อีกแห่งหนึ่งก็คือศูนย์กักตัวนะครับ นี่เราไม่บอกว่าอยู่ไหนนะครับไม่ต้องห่วงฮะ <laughs> ปลอดภัยห้องแอร์สบายเย็นสบายนะครับนอนแกว่งขาอยู่ข้างบนนั่นเลย <laughs> สบายเอาแจ้งมานะครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์หรือท่านที่ต้องการอยากจะได้เอกสารนะครับในเรื่องของการ เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยของ Safe T Thailand คือแอปนี้ท่านไปโหลดได้เลยนะครับ และท่านจะรู้ว่า ท่านเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ในแอปเนี่ยในโทรศัพท์ท่านมันจะบอกจะแจ้งจะเตือนทุกกรณีทุกระยะทุกเวลาว่าตรงไหนมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงเขาจะอธิบายให้หมดนะครับ แล้วก็มีแนะนำมีนี่ครับ มีแนะนำแล้วก็มีทางQR code ให้ด้วยนะท่านต้องการท่านก็แจ้งมานะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ มีญาติมีอะไรที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าจะมาเก็บตัวก็แจ้งมาเลยครับ เราก็จะบริการท่านตอนนี้นะครับเพราะว่า อุปกรณ์ต่างๆอะไรนี่ก็มาจากกรุงเทพมาครบแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านที่จะเก็บตัว หรืออาสาสมัครตอนนี้เราก็ต้องการอาสาสมัครด้วยนะครับก็คือสมัครมาเป็นอาสาสมัคร ก็คือแจ้งข่าวให้กับเรานะครับอาสาสมัครเราก็จะมีเสื้อแบบนี้ให้นะครับเนี่ยเสื้อ แจกให้กับท่านแล้วก็มีโอ้หลายหลายอย่างครับมีเอกสารมีอะไรให้กับท่านนะครับแล้วก็จะมีเอกสารให้ท่านไปแนะนำไปแจกให้กับ ผู้ที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงก็แล้วแต่นะครับมันจะมีการแนะนำตัวในการในเรื่องเข้าที่พักนี่จะพักยังไงจะกักตัวยังไงมันถึงจะถูกต้องวิธี นะครับต้องให้ครบ14วัน อย่ายึกยัก <laughs> ยึกยักไม่ได้เดี๋ยวมันจะยอบแยบนะครับ นั่นแหละต้องให้ถูกวิธี14วันท่านจะปลอดภัยอันนี้เรื่องของโควิดป้องกันโควิดนะครับติดตามกันครับพรุ่งนี้เราจะมีอะไรดีๆมาให้ท่านอีกที่ศูนย์เรานะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเปิดกันดูกันไปแล้วก็สงสัยก็โทรสอบถามได้ครับ 0818822232 พบเห็น ผู้ต้องสงสัยไม่ใช่โจร <laughs> ผู้ต้องสงสัยที่จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนาะหรือท่านอยู่ในหมู่บ้านก็ดีอะไรก็ดีนะครับเป็นอาสาสมัครให้เราเลย เดี๋ยวมีสิทธิอีกเยอะแยะนะครับอาสาสมัครของเรานี่ แล้วท่านที่ กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับโดยเฉพาะที่บ้านนะครับ ท่านต้องการความปลอดภัยต้องการความมั่นใจกลัวเชื้อมันจะลอยอยู่แถวบ้านอะไรท่านแจ้งมาครับ เราจะไปฉีดพ่นน้ำยาโควิด นะครับ Stop โควิด นี่ให้ฟรีเลย นะครับไปฉีดให้แจ้งมาที่เราได้นะครับสำหรับบ้านที่ กักกันตัวนะครับที่กักตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่กล้าแจ้งนะกลัวคนจะรู้ไม่ต้องห่วงครับเราปิดเป็นความลับใครกักอยู่ที่ไหนอะไรอยู่ที่ไหนนี่ไม่ต้องกลัวใครรู้จักหรอกครับเป็นส่วนตัวเราก็จะไปดำเนินการ